ฝั่งของสวหนึ่งในที่มีการรับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งเจ็ดฉบับก็คือคุณนวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ซึ่งเป็นศิลปินแห่งชาตินะครับแล้วก็เป็นหนึ่งในสวนะครับโพสต์ข้อความถึงเหตุผลที่รับทั้งเจ็ดร่างซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือร่างของประชาชนคุณนวรัตน์บอกว่าเป็นการเปิดโอกาสให้ร่างฉบับนี้ได้เข้าสู่กระบวนการขั้นตอนของรัฐสภาในวาระแรกซึ่งยังไม่ใช่วาระตัดสินชี้ขาดสองก็คือเพื่อให้เกียรติกับร่างของรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนเข้าสู่สภาเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์แม้จะไม่เห็นด้วยกับเนื้อหาทั้งหมดแต่ก็ปฏิเสธที่จะไม่รับร่างนี้ไม่ได้นะฮะสามก็คือยืนยัน ดังที่ได้เคยกล่าวไว้ก่อนหน้านี้ว่า นอกจากจุดยืนเรื่องของการรับร่างแล้วยังเพื่อยืนยันสภาแห่งนี้เป็นเวทีให้ทุกภาคส่วนได้มีส่วนร่วมอย่างชอบธรรม
อืม นะ นะฮะนี่ก็ต้องให้เกียรติแกด้วยนะกลับไป
ใช่ครับ
อืมอันนี้ก็ต้อง
ขนาดมาจากการแต่งตั้งแล้วเนี่ยยังรู้จักให้เกียรติประชาชนยังดีกว่าสสส่วนใหญ่หนึ่งส่วนหนึ่งเลยที่มาจากประชาชนที่ไม่ยกมือให้ร่างประชาชนได้มี
ครับ อืม ที่มาจากประชาชน
อืม
โอกาสเข้าไปสู่กระบวนการของการถกแถลงกัน
ครับ
นะฮะแล้ว
อย่างน้อยไม่เห็นด้วยก็ไม่สาดสี
ใช่และที่สำคัญที่สุดนะพี่
ใช่ไหม ครับ
แกไม่ใช่คนที่ออกมาโม้นะ
อ่า
ก่อนหน้านี้
อ่า ไอ้ที่โมโมทั้งหมดไปไหน
ที่แบบสวยอมนะอย่างโน้นอย่างนี้ก็คือมีพวกคุณวันชัยอะไรอย่างเงี้ยหายหัวไปหมดนั่นน่ะ
อ่ะคำนูนนะ
อ่า
นั่นน่ะไม่ยกไง
อ่า
คำนูนวันชัย
วันชัยไม่ยกให้อ่ะ
คุณหญิงพรทิพย์รอบนี้
อ่า
คุณหญิงพรทิพย์ก็ไม่ยกให้ครับ
ก็ไม่ยก
ครับ
อ่า
อ่ามีสามคนใช่ไหมมีคุณนวรัตน์และมีใครอีกสองท่าน
อ่า ครับ
นี่สองท่าน
ไม่แน่ใจ
อ่านะฮะ
นะครับแต่คุณนวรัตน์เนี่ยก็จะ
นะฮะก็คือคนที่ไม่พูดยกให้
อ่าเด็ดเงียบๆนอกจากไม่พูดยกให้
ไอ้คน อ่าพวกนั้น อ่า
อ่า
พูดจาเป็นบวก
ใช
อ่า
กับ่การเคลื่อนไหว
ครับ
นะครับ
นะ
อืม
ก็ถือว่าในรอบนี้ก็นะครับคงยังจะเหลือเพื่อนฝูงอีกจำนวนหนึ่ง
อ่า
อ่า
นะครับ
นะฮะ นี่แต่สวอีกคนหนึ่ง
ครับ
พลเอกเลิศรัตน์รัตนวนิชนะครับสวในฐานะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญก็บอกว่าจะมีการประชุมกรรมาธิการนัดแรกวันที่ยี่สิบเจ็ดขออภัยฮะยี่สิบสี่พฤศจิกายนนะครับเพื่อเลือกประธานทีนี้พลเอกเลิศรัตน์บอกว่ามีความเป็นไปได้สูงที่กรรมาธิการจะลงมติให้คุณวิรัตรัตนเศรษฐ์สสบัญชีรายชื่อพลังประชารัฐแล้วก็เป็นประธานวิปฝ่ายรัฐบาลเนี่ยนะฮะเป็นประธานเพราะว่ามีความเหมาะสม
ครับ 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 ครับ
นะฮะ
ส่วนกรอบการพิจารณา
ครับ
นอกจากจะยึดบทบัญญัติ ร่างฉบับพรรคร่วมเสนอแล้วนะครับก็อาจจะนำเนื้อหาของภาคประชาชนเข้ามาร่วมด้วย
นะฮะและที่มาของสสรนั้นนะครับต้องยึดจากร่างที่พรรคร่วมรัฐบาลเสนอคือมีสสรสองร้อยคนมาจากการเลือกตั้งหนึ่งร้อยห้าสิบและการสรรหาอีกห้าสิบถึงจะมีโควต้าจากการสรรหาห้าสิบคนแต่เปิดโอกาสให้ทุกฝ่ายทั้งรัฐบาลฝ่ายค้านสวที่ประชุมอธิการบดีนักวิชาการตลอดจนนักเรียนนิสิตนักศึกษาได้มีส่วนร่วมสรรหาบุคคลเข้ามาเป็นสสรทำให้สสรมีความหลากหลายมีความเป็นธรรมเพราะได้ตัวแทนจากทุกฝ่ายไม่จำเป็นต้องมาจากการเลือกตั้งทั้งหมดนะ
ครับ
ก็พยายามยืนยันเพื่อที่จะสร้างความชอบธรรมให้พวกที่มาจากการแต่งตั้งอยู่นั่นเอง
ครับ ครับ
อืม
นะครับ
พลเอกเลิศรัตน์ยังเห็นนะครับว่ากลุ่มผู้ชุมนุมควรลดลาวาศอกหลังรัฐสภาลงมติรับหลักการการแก้รัฐธรรมนูญและจากนี้อีกหนึ่งปีจะได้มีรัฐธรรมนูญใหม่ใช้บังคับแต่หากทำให้สถานการณ์รุนแรงเชื่อว่าประเทศไทยอาจเกิดทางตันและมีการรัฐประหารขึ้น
ครับ
ไม่ไม่ต้อง
ได้โอ้โ
อื
ขู่ฮะแม่
มเนี่ย
ห
ไม่ต้องขู่ฮะ
ประโยคนี้โค้ดเลย
นะพวกคุณ happy อยู่
นะ
เยี่ยม
แล้วไม่ใช่เหรอ
ครับ
อื
ครับ
ทำเป็นพูดว่าเดือดร้อนพวกคุณนะ
โอ้
happy อยู่แล้วครับ
ใช่
นะ
เพราะว่าถ้าไม่มีรัฐประหารมีเหรอฮะน้ำหน้าคนอย่างคุณจะมานั่งกินเงินเดือนยาวๆได้แบบนี้โดยไม่ต้องรับผิดชอบต่อใครเลย
ใช่
เนี่ย
ใช่
ยกเว้นพลเอกประยุทธ์นี่ในวงเล็บ
ผมก็อยากดูนะครับ
ครับ
ว่าถ้าประเทศเกิดทางตันเนี่ยต้องทำให้พวกคุณรออีกตั้งหนึ่งปีเลยนะ
นะ
นะกว่าจะได้รัฐประหารนะ
นะ ฮะ
แล้วอีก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 เรื่องหนึ่งก็คือว่ารัฐประหารแล้วจะมีสภาอะไรใหม่ขึ้นมาอีกนะฮะที่จะตั้งคนเหล่านี้กลับเข้าไปใหม่อีกนะฮะ
นะ นะ
อ๋อ
ใช่ไหม
นะฮะวนเวียนเก้าอี้ดนตรี
เออ
เออผมบอกจริงๆอะ
กันอยู่เนี่ยนะฮะ
happy จะตาย ถูกไหมเพราะตอนตอนรัฐประหารแค่ตัวเองหลับในสภามีคนถ่ายรูปไปโวยวายแล้วจนเขาเงียบหัวหด
คือไอ้
ครับครับ
กันหมดอะนะฮะยุคนี้โดนด่าเยอะนะ
คือผมคิด
ใช่ใช่
ผมมีวิธีคิดอย่างนี้อาจารย์วิโรจน์คุณจิ๊บผมว่าสสรสองร้อยคนเนี่ยให้มาจากการเลือกตั้ง
อืม
อืม
แต่ ก็ควรจะมีเงื่อนไขเชิงสถาบันว่าการเลือกตั้งเนี่ยแล้วก็ อาจจะมีสภาที่ปรึกษาจะมีห้าสิบคนอยากจะตั้งทำไมห้าสิบร้อยคนก็ได้แต่คนพวกนั้นไม่ควรมีสิทธิ์โหวต
ครับ ครับ อืม
ใช่
อืม
คนโหวตควรจะเป็นคนที่มาจากการเลือกตั้งเท่านั้น
ครับครับ
ใช่
เพราะว่าพวกคุณก็ชนะการเลือกตั้งอยู่แล้วไม่ใช่เหรอเห็นปากดีพูดตลอดพลังประชารัฐชนะตลอดอยู่แล้วนี่
ใช่ไหม ฮะ เออแปลกนะโพลผลโพลอะไรออกมาดีมากก็เลือกตั้งเลยยุบสภาเลือกตั้งเลยชนะอยู่แล้ว
แล้วกลัวทำไมอ่ะ เออ ใช่และในอีกด้านหนึ่งเนี่ย
เออเออ
ก็ให้มีสภาที่ปรึกษาหรือให้ความเห็นก็ได้แต่เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะลงคะแนน
ครับครับ
อืม
ก็ออกมาให้ความเห็นมีคณะทำงานอะไรก็ว่ากัน
เออ
อืม
ไป
อืม
นะครับ
แต่อย่างที่ว่าไงพี่เขาต้องการที่จะควบคุมอันนี้คือเขาคิดอย่างนี้ฮะว่าสองร้อยคนและอีกหนึ่งร้อยห้าสิบคนมาจากการเลือกตั้งเนี่ยเขาไปดูสัดส่วนในแต่ละจังหวัดในแต่ละพื้นที่แล้วเนี่ยพลังประชารัฐมันได้เปรียบคือฝ่ายค้านโทษฝ่ายรัฐบาลรวมกันเนี่ยได้เปรียบแต่ทีนี้มันได้เปรียบไม่ทั้งหมดเพราะฉะนั้นคุณต้องติ่งไอ้ห้าสิบนี้ไว้เหมือนคุณติ่งไอ้สวสองร้อยห้าสิบไว้เนี่ย
อ่า ครับ อืมอืม
มันตรรกะเดียวกันเลย
ให้มั่นใจ
ใช่
เพื่อที่ทำให้
นิดนึง
ก็เหมือนเดิม
ตัวเองนั้นได้เปรียบใช่
อ่าใช่ใช่
ก็คือแต่ว่านะถ้ามองอีกมุมหนึ่งเนี่ยนะผมคิดว่ารอบนี้นะต้องขอวิงวอนนิดนึงนะครับถ้าก้าวไกลก้าวหน้า
ครับ อืม
เพื่อไทยเสรีรวมไทยรวมกันได้นะครับ
ครับ
ในหลายๆส่วนของประเทศนี้เนี่ยนะครับเมื่อรวมกันจริงๆแล้วเนี่ยฝ่ายค้านชนะรัฐบาลเยอะ
อืมอืม
นะครับตอน
อ่า
ครับ
นี้ตัวเลขพลิกผันในระดับหนึ่ง
ครับ
นะ
ดังนั้นถ้ากลายเป็นว่ามีแค่สองคนต่อเขตขึ้นมา
อืม
ชัดๆเลยว่ามาจากฝ่ายรัฐบาลกับฝ่ายค้านเพราะคุณมีสองร่างนี่
อ่า อ่า
อืม
ถูกไหมถ้าคุณมีสองฝ่ายแล้วฝ่ายค้านก็รวมกันสรรหามา
ครับ
อ่า
ใช่ไหมอันนี้เราบี้กันจริงๆในแต่ละจังหวัดเนี่ย
อันนี้สนุก
อืม
นะฮะผมว่าต่อให้คุณมีห้าร้อยห้าสิบเนี่ยคุณอ้างว่าคุณจะมีห้าสิบของคุณเนี่ยคุณอาจจะหนาวนะฮะ
นะฮะ นะฮะ
อืม
นะฮะ
อืม
และที่
ผมเชื่อมั่นนะฮะ
และที่สำคัญคือพลเอกเลิศรัตน์เนี่ยผมคิดว่าการพูดแบบนี้ให้ลดลาวาศอกบ้างเฮ้ย
ครับ
มันต้องดูที่เนื้อหาสิ
ใช่
ครับ
มันไม่ใช่ดูที่ว่าเฮ้ยกระบวนการทำให้แล้วและแก้แล้วเนี่ยมันก็จะกลายเป็นแค่การเขาเรียกว่าสืบทอดอำนาจคสชเฟสสามเท่านั้นเอง
แก้แล้ว <laughs> ครับ
ครับ
ถูกไหมเฟสหนึ่งรัฐประหารเขียนรัฐธรรมนูญ
อืม
ครับ
เฟสสองเลือกตั้งมาจากรัฐธรรมนูญที่ตัวเองเขียน
ครับ ครับ
นะฮะและสามก็คือพอมีแรงกดดันก็แก้เพื่อทำให้ตัวเองได้เปรียบเพิ่มขึ้นอีกเพื่อทำให้ตัวเองนั้นอยู่ต่อไปได้
อืมอืม ใช่ใช่
ครับ
อีกนะ
เรื่องรัฐธรรมนูญกระบวนการไม่สำคัญเท่าเนื้อหานะฮะอ่า
ใช่ไหมแล้วถ้าเนื้อหาคุณไม่แก้นะครับคุณเลิศรัตน์ลองคิดดูว่าประเทศนี้เนี่ยปัญหามันจะจบไหมเหมือนที่ทุกคุณบอกว่ารัฐประหารและปฏิรูปปรองดองแล้วมันเป็นไหมอ่ะ
ครับ อืม ใช่ใช่ครับ ครับครับ
มันไม่ได้ไงมันจะต้องมาคุยกันที่ตัวเนื้อหาไม่ใช่เหรอ
นะฮะ ครับผม นะฮะ
นะเป็นถึงสวนะอ๋อแต่ลืมไปนะแกมียศนำหน้าก็พอเข้าใจได้
อ่า
แปดหมื่นสี่พัน เซลล์เนี่ยมัน
เอ
เออมันอาจจะไม่ใช่
อ
ดี เอ็น เอ นะ
ครับ
มันอาจจะเป็นสิ่งที่องค์กรมันผลิตขึ้นมา
อืมนะ
นะฮะ
โอ้ย อากาศช่วงนี้ก็ร้อนการเมืองก็ร้อนสูดลมหายใจลึกๆตอนนี้ให้สบายใจมากขึ้นก็คงจะยากนะครับเพราะว่า พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะมากครับคุณผู้ชมครับ
อืม
กองจัดการคุณภาพอากาศและเสียงกรมควบคุมมลพิษเขารายงานสภาพอากาศในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับพบแบบนี้ครับอาจารย์พิษครับพูดถึงพี
อ่า ว่า
เอ็ม สองจุดห้า ต้องพูดถึงอาจารย์พิษนะฮะ ในพื้นที่กรุงเทพปริมณฑลเจ็ดสิบเอ็ดสถานีตรวจวัดค่าได้ สี่ถึงหกสิบสาม ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรซึ่งค่ามาตรฐานมันอยู่ที่ต้องไม่เกินห้าสิบไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรโดยพบพื้นที่ที่มีปริมาณฝุ่นละอองเกินค่ามาตรฐานแล้วก็ส่งผลกระทบกับประชาชนนะครับสุขภาพนี่แหละสองพื้นที่หนึ่งก็คือสนามหลวงสอง ไปจนถึงเขตวัฒนานะครับอ๋อขออภัยฮะสนามหลวงสองที่เขตวัฒนา
นั่นไง อันนั้นคือหนึ่ง ครับกับสองคือสามแยกตรงข้ามป้อมตำรวจถนนมาเจริญเพชรเกษมแปดสิบเอ็ดหนองแขมเอาไงล่ะ
ทวีวัฒนาครับ อ่า
ย้ำตลอดผมพูดมาตั้งแต่ปีที่แล้วตัวเลขผมเนี่ยคือคิดดีๆ
อืม
อืม
นะฮะไม่ใช่บริเวณที่มี พี เอ็ม สองจุดห้า สูงสุดไม่ใช่บริเวณที่มีความหนาแน่นสูงสุด
อ่า
ครับ
ไม่ใช่เขต ซี บี ดี หรือเขต
ครับ
อืมอืม
ดาวทาวน์นะฮะเป็นเขตที่พักอาศัยและ
ครับ อืม
อืม
ถ้าสนามหลวงสองทวีวัฒนานี่ไม่ใช่ที่พักอาศัยหนาแน่นด้วย
ใช่ครับ
นะครับและหลายที่เนี่ยดูฝั่งธนปีที่แล้วเนี่ยตัวท็อปคือบางพลัดนะฮะ
อืม ครับ
ตกลงบริเวณนี้ก็ไม่ใช่พระรามสองแล้วนะฮะคุณจะบอกว่ามีการก่อสร้างเยอะเนี่ย
อ่า ไม่ได้ละอ่า
บริเวณนั้นยังเป็นบริเวณที่มีพื้นที่สีเขียวอยู่เยอะ
ใช่
นะฮะ
นะครับมันเกิดอะไรขึ้นหรือว่ามัน
ใช่ ฮะ
ฮะ
ต่อเนื่องมาจากนครปฐมกาญจนบุรีราชบุรีหรือ
อืม
อ๋อ
เปล่า
พัดเข้ามาอะไรอย่างนี้
คือเราเนี่ยจนกระทั่งสามปีที่ผ่านมาเรายังไม่สามารถแยก
อืม
อืม
โครงสร้างของ พี เอ็ม สองจุดห้า ได้อย่างจริงจังนะฮะ
ครับ
เราได้แต่รายงานรวมแต่เรายังไม่สามารถอธิบายคือทุกคนก็จะมาแบบตัวเองพูดอะมาจากควันมาจากก่อสร้าง
มาจาก
อืม
มาจาก
เผา
อืม
สันดาปรถ
มาจากอะไรเออ
แต่แหล่งจริงๆที่มันมาจากไหน
แต่หมายความว่าแต่ละจุดเนี่ย
อืม
แยกออกมาเห็นได้แล้วยัง
อืม
อืม
ผมคิดว่าเรายังไม่ได้ข้อมูลตัวนี้ผมเชื่อว่าทางนักวิทยาศาสตร์ไทยเนี่ยน่าจะทำอยู่แล้ว
อืม เออ
อืม
แต่เรายังไม่เห็นเราเห็นแต่ตัวเลขรวมๆเรายังอธิบายไม่ได้เพราะถ้าคุณอธิบายเหมือนโครงสร้างขยะ
อ๋อ ครับครับ
มลพิษอีกแบบคือขยะ
อืม
อืม
ขยะเนี่ยมันเราก้าวหน้าไปถึงขั้นในหลายๆเทศบาลเขาแยกโครงสร้างขยะออกเขาถึงไปรณรงค์ถูกว่าจะลดอะไรเพิ่ม
อืม
อ่าอ่า
อะไร ถูกไหมฮะแต่อันเนี้ย
ครับ
พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ย ต้องเริ่มคิดแล้วว่ามันจะต้องไปถึงขั้นที่แยกโครงสร้าง พี เอ็ม สองจุดห้า
อืม
ออกได้ว่าแต่ละพื้นที่เหมือนกันหรือเปล่าเช่น
มันมาจากอะไร
เชียงใหม่
อ๋อ
ก็ต้องไม่เหมือนกับกรุงเทพ
ก็เจอ
ใช่
ถูก
เกิดจากการ
ใช่
ไหมครับ
เผาใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าทีนี้กรุงเทพเกิดจากการเผาอะไร
อ่า
คือแม้ว่ามันจะขนาดเล็กมากๆเราไปดูโครงสร้างมันแล้วเราสามารถที่จะรู้ว่าไอ้ตัวที่
ใช่คุณต้อง
ที่มา
ที่มาอยู่ตรงเนี้ยมันมาจากแหล่งไหนยังไง
วิเคราะห์ได้ ใช่นะครับหรืออธิบายได้ว่าอาจจะไม่ได้วิเคราะห์ตัวโครงสร้างแต่วิเคราะห์ว่ากำเนิดจุดกำเนิดของแต่ละจุดเนี่ยผมเชื่อว่าไม่ตรงกันเพราะไม่งั้นมันต้องเท่ากันทุกที่
ครับ อ่า อ่า อ่า
อืม
อ่าใช่ใช่
นะฮะ
หรือว่าจริงๆมันมีตัวแปรอื่นเช่นลม
คือถ้า
อ่า
หรืออุณหภูมิ
อืม
นะฮะหรือความกดอากาศอะไรเงี้ยนะครับ
อืม อืมอืม
อ่า
อ่ะก็ต้องดูขณะที่เว็บไซต์ของ
ครับ
ไอ คิว Air นะครับเก็บข้อมูลและรายงานคุณภาพอากาศและจัดอันดับนะครับเมืองที่มีมลพิษทั่วโลกโดยรายงานนะครับล่าสุดเมื่อ สิบเอ็ดนาฬิกาพบว่าประเทศไทยอยู่ในอันดับ สิบสี่ ของโลก
ครับ
และช่วงเย็นนะครับ สิบแปดนาฬิกานั้นก็ตกลงมาอยู่ที่อันดับที่ สิบเก้านะฮะ
อืมครับเรื่องของเอ่อการเผาไหม้รถยนต์ครับเป็นอีกหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้เกิด พี เอ็ม สองจุดห้าโดยเฉพาะรถยนต์ที่มีเครื่องยนต์เก่าๆเนี่ยนะครับก็เลยมีแนวคิดว่าให้เกิดโครงการนี้ดีกว่ารถเก่าแลกใหม่
ครับ ครับ
ปรากฏว่าทางปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับคุณกอบชัยสังสิทธิสวัสดิ์ต้องออกมาแก้ข่าวเรื่องนี้ว่ามันยังไม่ได้เป็นโครงการอะไรที่มันชัดเจนเลยนะที่บอกว่ารถ
อืม แหมเราแค่แซะไปอย่างเดียวว่านี่เอาแล้วเหรอสมัยก่อนบอกมันทำลายอุตสาหกรรมรถอย่างนั้นอย่างนี้
เออ
สร้างหนี้ให้คนอย่างนั้นอย่างนี้รีบบอกมาเต้นเลยและทุกครั้งที่บอกศึกษาอยู่สักพักนะเดี๋ยวประกาศออกมาเชื่อผมไหมล่ะ
เออ ครับ อ่าอืมคือตอนนี้ยังไม่สรุปเงื่อนไข
อืม แหน่
นะยังไม่สรุปว่าจะต้องอะไรอย่างเป็นทางการ
แหน่
เดี๋ยวนะฮะประชาชนที่นำรถเก่ามากำจัดจะได้รับส่วนลดภาษีไม่เกินแสนหนึ่งขอโทษนะฮะ
อ่า
ครับ
รถผมอะแพงกว่า แพงกว่าแสนหนึ่งของคุณแล้วคุณคิดว่าผมจะเอารถที่แพงกว่าแสนหนึ่งไปให้คุณกำจัดไหมฮะ
หนึ่งแสนบาทดิ ใช่ไหม เต่าของพี่ใช่ไหม
เออเออ
เออโอ้ยอย่าบอกเดี๋ยวคนมา
เออ
เออ
ขอซื้อ
เฮ้ย
อ่าฮะ
นะไม่เป็นไรถ้าเขาซื้อแพงมากๆก็น่าขายอยู่พี่
อย่าใช่นะ ไม่
เออ
อย่าหาผมเป็นคนชอบ
เด้อ
ชอบของรกในบ้านผมอย่ามา
คือ
เด้อ
ยุ่ง
ตัวข้อสรุปหรือว่าเงื่อนไขต่างๆเนี่ยนะครับมันต้องมีการพิจารณากันหลายส่วนทั้งภาครัฐเอกชนสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมนะครับก็จะประชุมร่วมกันในสัปดาห์หน้าเพื่อให้ได้รายละเอียดอีกครั้งหนึ่งทีนี้หลังจากที่ได้ข้อสรุปแล้วกระทรวงอุตสาหกรรมก็จะเสนอให้นายไพรินทร์ชูโชติถาวรซึ่งเป็นประธานคณะกรรมการขับเคลื่อนมาตรการบริหารเศรษฐกิจหรือว่าสบสอีกครั้งหนึ่ง
ไม่ขายทั้งนั้น ครับ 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 อืม อืม ครับ ครับ อ่าครับ
ก่อนที่จะเสนอให้ คณะกรรมการชุดใหญ่ที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยนะครับเป็นประธาน
ครับ ครับ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวรายงานแบบนี้ว่าที่ผ่านมาภาครัฐเอกชนมีการเสนอหลายเงื่อนไขเพื่อจูงใจให้ประชาชนเอารถ
ครับ
นะฮะ
เก่ามาแลกรถใหม่
ดูแต่ละเงื่อนไข
เช่นนะครับให้เอกชนนะฮะค่ายรถยนต์สนับสนุนส่วนลด สองเปอร์เซ็นต์ และอุดหนุนนะครับค่ากำจัดซากอีก
ครับ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของราคาขายรถใหม่ซึ่งอยู่ระหว่างการหารือกระทรวงการคลังนะครับค่าใช้จ่ายในการซื้อยานยนต์ไฟฟ้าพลังงานผสมหรือไฮบริดนะครับก็เป็นอีกทางออกหนึ่งนะยานยนต์ไฟฟ้าพลังงานผสมแบบเสียบปลั๊กหรือ plug-in hybrid
ครับ
รถยนต์ไฟฟ้านะครับพลังงานแบตเตอรี่หรือ บี อี วี ก็สามารถนำไปหักภาษีนะครับเงินได้ส่วนบุคคลและคิดเป็นนะครับเงินส่วนลด
อืม
สามเปอร์เซ็นต์ ของราคาขายรถใหม่แต่สูงสุดไม่เกิน หนึ่งแสนบาทนะตอนนี้เขาให้ส่วนลดเยอะกว่านี้อยู่แล้วฮะ
คือตอนนี้นะครับผมผม ผมผมพูดตามตามตามแบบวิธีคิดผมเลยนะ
อืม
ครับ
คือ คุณมองคนขับรถเก่าโดยเชื่อว่าเอาเงินแสนหนึ่งไปตบเขาเนี่ย
เขาจะเปลี่ยน
เขาจะเปลี่ยน
อืม
ถ้าเกิดเขาโดนตบโดยเงินแสนหนึ่งแล้วเปลี่ยนเนี่ยนะครับ
ฮะ
คุณซื้อรถใหม่ได้แสนมาล่ะ
ใช่ไหม
อืม
อ่าคืออย่างน้อยมันต้องมูลค่าสักหนึ่งในสามของการซื้อรถใหม่อ่ะ
ไม่มีอะไรหรอกพี่ มันก็ช่วยทำให้คนที่ต้องการเปลี่ยนรถก็ได้โอกาสใช้ตัวนี้ไปเท่านั้น
แล้วมันจะไม่ใช่รถที่เป็นมลพิษ
ใช่
ใช่ไหม
อืมอืม
แล้วประเด็นที่มันต่อเนื่องจากนั้นก็คือว่า คุณให้เท่ากันทุกคันปะล่ะ
อืม
ครับ
จาวิโรจน์มี บี เอ็ม เก่าคันเนี่ยผมมีรถบุโรทั่งผมคันหนึ่งเนี่ยผมได้แสนนึงเท่าจาวิโรจน์ป่ะ
อ่า อืม
เออ
อ่าถ้าอย่างงั้นผมไปลากซากสองหมื่นมาขายไม่ดีกว่าเหรอ
ใช่ไหมจะตีความยังไง
อืมมีกำไรมากกว่า
ถูกปะเออ ถูกปะ
เออ
เออ
อะไรอ่ะ
เออก็จริงอยู่
เออ
ใช่ป่ะ
นะฮะ
ใช่ไหม
ซึ่งในต่างประเทศวิธีการง่ายๆเลยครับซึ่งประสบความสำเร็จอย่างมากอย่างเช่นในนอร์เวย์เนี่ยกลายเป็นรถพลังงานไฟฟ้านี่มันจะกินรถเกือบหมด
อ่าอ่า ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะหรือว่าในญี่ปุ่นในเยอรมัน
อืมอืม อืมอืม
สิ่งที่ทำคือหนึ่งเขาไปช่วยผู้ผลิตก่อนลดที่ผู้ผลิต่
เออใช
นะฮะบอกว่าถ้าคุณจะผลิตรถยนต์ อี วี อะไรพวกนี้นะครับ
เรา
เขา subsidize ให้เลยคิดเป็น
สนับสนุนให้
สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ของ
ใช่
ครับ
มูลค่า
ครับ
สองแล้วก็มา subsidize ที่คนซื้อ
เออ
ถูกไหมครับแล้วเขา
ฮะ
ราคารถ
ลดให้เยอะ
อ่า
ราคาประเทศเราเป็นประเทศผลิตรถยนต์
และแพง
ครับ
ผมถามว่าประเทศผลิตรถยนต์อย่างเราราคารถยนต์น่ะคิดเป็นสัดส่วนต่อรายได้อะเท่าไหร่ฮะ
ด้วย
อ่า
อืม
ถ้าเทียบกับประเทศอื่นที่เขาไม่ได้ผลิตรถยนต์แต่รถยนต์เขาถูกกว่าเราอะ
ครับ เออใช่ฮะ
อ่า
อธิบายยังไงอะครับ
ทุกอย่างในประเทศนี้พี่แพงกว่าประเทศที่พัฒนาแล้วที่เขามีรายได้เยอะกว่าเราแล้ว
แม้จะเป็นประเทศ
ยกเว้น
ทั้งสิ้น
ประเทศที่ผลิต
ชีวิตฮะ
ยกเว้นชีวิตใช่ไหมฮะแล้วไม่มีแล้ว
โอ้โห
นะ
โอ้ยแม่
แม่
จบด้วยความเศร้าจริงๆ
แค้นจริงๆเรื่อง
นะ
แค้นจริง
นี้คนขับรถเก่ามันเครียด
คืออย่างนี้มันไม่ใช่แค่การ อันนี้มันคิดแบบนี้มันตลกไง
ฮะ
ๆครับ
คือประเด็นคือคุณจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงเขาเรียกว่า
อืม
ecosystem ใช่ไหม
ครับ
อืม
ของระบบการผลิตรถยนต์ใหม่ทั้งหมดเพื่อรองรับเทคโนโลยีใหม่
อ่า
แต่นี่เป็นวิธีคิดเหมารวมไงเหมือนพวกคนกลุ่มหนึ่งในสมัยหนึ่งโอ้รถติดเพราะรถรถคันแรก
เออ
ไอ้มลพิษที่เกิดจากรถเก่าเนี่ยส่วนใหญ่มันเป็นรถบรรทุก
ครับ
อ่า
ใช่ไหมครับมันเป็นรถบรรทุก
อืม
อืม
อ่ารถบรรทุกเก่าอ่ะที่เขาต้องตรวจกันอ่ะคุณตรวจจริงเปล่า
อ่า อ่า ใช
รถเม่ล์อ่ะคุณตรวจจริงหรือเปล่า
อ่า ตรวจต่อเนื่องหรือเปล่า
อ่านะครับบางอู่ดีจริงบางอู่ดีจริงหรือเปล่ารถร่วมอ่ะจริงหรือเปล่าคืออันนั้นมันเห็นเห็นน่ะแต่ไอ้นโยบายทั้งหมดของคุณเนี่ย
ตรวจแล้วยังไง อ่า ครับ ครับ
ทำอะไร
อืม
อ่า อ่า
ถูกไหม
ใช่ใช่
อ่า
เออ
ใช่อ่ะ
คือไม่หรอกผมว่าเขามีเพดานเขาคิดได้แค่นั้นเพราะว่าถ้าเขาเสนอมากกว่านี้
เดี๋ยวโดนด่า
อีกหลายกลุ่มก็อาจจะไม่ happy กับเขาเขาก็ต้องเสนอให้
อืม
safe ที่สุด
ครับ
นะฮะ
ว่าทำงานแล้ว
ครับผมอ่ะ
ถูกไหมก็เข้าใจว่าว่ามันไม่ง่ายสำหรับข้อเสนอของเขา
อ่า
ไม่เสนออะไรเลยก็ด่าเสนอมาพวกเราก็ยังด่าอีกไม่พอใจจริงๆ
อืม
Voice ที วี เนี่ยนะฮะ
เอา หมดเวลาด่าแล้วครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
สำหรับ Talking Thailand วันนี้นะฮะพรุ่งนี้กลับมาติดตามครับมีการชุมนุมของนักเรียนเลวนะครับ
ครับ ครับ
ดูซิว่าประเด็นที่เกิดขึ้นในเวทีปราศัยเนี่ย
ฮะ ครับ
จะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาความขัดแย้งได้มากน้อยขนาดไหนนะ
ครับ
วันนี้เราสามคนลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ